ได้คนละไม้สองไม้วรุตาได้ไส้กรอกวุ้นเส้นไม้ละสิบบาท รับประกันความอร่อยแล้วค่ะ สิบบาท สวัสดีค่ะเจอกับวารุตาอีกแล้ววันนี้จะพาทุกคนมาช้อปปิ้งตลาดนัดกลางคืนก็เรียกว่า night market นะคะ อำเภอปากช่องของเรานะคะเรื่องอาหารการกินบอกได้เลยนะคะไม่มีอดสามารถกินได้ตั้งแต่เช้ายันดึกยันดื่นกันเลยทีเดียวค่ะ ทุกคนพร้อมแล้วหรือยังไปลุยด้วยกันค่ะ ช่วงนี้นะคะอากาศหนาวแล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะถ้าออกข้างนอกมาเป็นแบบนี้ช่วยใส่เสื้อกันหนาวด้วยนะคะคือมันหนาวจริงๆเลยค่ะ เราเดินผ่านร้านสเต็กคาวบอยที่เราเคยทานไปเมื่อก่อนนะคะตอนสมัยที่แม่ย่าอยู่ อืม มาที่นี่ตอนกลางคืนเราจะได้เสียงนกร้องตรงมุมนี้เลยใครที่ยังไม่เคยมาตอนค่ำๆแล้วได้มายินเสียงนกแบบนี้รีบมากันเลยนะคะ ลุยกันต่อ ตลาดนัดกลางคืนอยู่ตรงหน้าของเรานี่เองวรุตาตื่นเต้นอีกแล้วค่ะ ว้าวขอเดินนำหน้าสามีแล้วกัน ร้านข้างหน้าของเราเนี่ยนะคะก็จะเป็นน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋ส่วนร้านนี้เป็นโจ๊กแต้จิ๋ว เราขอไปเดินที่ตลาดนัดกันนะคะ อืม มุมนี้เลยมุมนี้เลย นานๆมาทีมาทีไรก็ตื่นเต้นทุกทีเลยค่ะ ร้านนี้ขายโดนัทยี่สิบห้าบาทมีขนมนี่ น่ากินมากๆเลยค่ะ นี่กุ้ยช่ายเข้าร่วมคนละครึ่งห้าสิบบาทเอ้ยเข้าร่วมคนละครึ่งมีแบบทอดแล้วก็แบบสดด้วยนะคะ ยิงยาวกันเลยค่ะ โอ้ยร้านนี้มีปลาดุกดูนี่น่ากินสุดๆโอ้โห นี่ไงนี่ไง หอยนางรมหอยนางรม ผู้คนคึกคักมากๆเลยค่ะ ไปกันค่ะ ลุยกันต่อหูยร้านนี้ มีสลัดโร น่ากินมากๆมากๆพร้อมกับสลัดนี้นี้เลยนี้เลย อยากกินแบบไหนขนาดไหน หยิบกันไปได้เลยจ้า ว้าว ดูร้านนี้น่ากินมากๆ มีทุกอย่างให้เราเลือกเลยค่ะ น่าทานสุดๆสุดๆสุดๆไก่ไม้ละสิบบาทสิบบาทไม้นี้ก็สิบบาทด้วยเหรอคะโอ้ยสิบบาทสิบบาททุกอย่างเลยค่ะใครอยากกินอะไรเลือกกันได้เลยนะคะพร้อมกับข้าวเหนียว อย่าพอกอย่า
เดี๋ยวขอสองไม้ตรงนี้นะคะ
แล้วก็เอาข้าวเหนียวไหมลูก แล้วก็มีตับด้วยนะคะตับบด
อันนี้คือเนื้อไก่อกไก่แล้วก็หนังไก่ถึงหัวใจค่ะตับ
ซื้อห้าแถมหนึ่ง น่ากินหมดทุกอย่างเลยค่ะไอเอ
ตอนห่กสิบบาท
ย อ๋อได้ข้าวเหนียวกับเนื้อหมูปิ้งใช่ไหมคะโอเคโอเคทานให้อร่อยอร่อยนะคะ
ข้าวเหนียวหมูค่ะแล้วก็ไก่ค่ะ
Ah, sista so lecker aus. Ja, möchtest du haben? Ja, โอเค ชิ้นเท่าไหร่จ๊ะพ่อค้าจ๋า
ห้าสิบบาทหนูมีหกสิบ
อ๋อเอานี้ค่ะชิ้นหนึ่ง
ได้ครับ
เท่าไหร่นะจ๊ะ
ห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาทจ้าพร้อมพร้อมกับน้ำจิ้มไหมจ๊ะ
อันนี้น้ำพริกครับ
อ๋อน้ำพริกอ๋อน้ำจิ้มอยู่นั่น
ครับ
โอเคโอเคจ้า ชอบหม้อน่ารักมาก หันมาดูร้านนี้ยำ ดุก ยำปลาดุกฟูน่ากินมากโมเทสตู
Ich
Bin damit zufrieden, wirklich. Das ist zu viel.
อย่า ข้าวคลุกกะปิน่าทานมาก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 เลยค่ะขอดูหน่อยค่ะกล่องละหกสิบบาทจ้า ร้านนี้เป็นอาหารตามสั่งนะคะแล้วก็ที่สำคัญร้านนี้เขาร่วมโครงการห้าสิบ plus ด้วยคนละครึ่งคนละครึ่ง ลุยต่อเลยค่ะ อุ้ยร้านนี้ขนมน่ากินทุกอย่างเลยอ่ะ ดูดีน่ากินมากเลย ไม่อยากจะบอกเลยว่า ใครที่เป็นแฟนขนมหวานต้องรีบมาร้านนี้กันเลยค่ะ บรรยากาศผู้คนคึกคักกัน มากๆเลยนะคะร้านค้าไม่เงียบเหงากันเลยค่ะทุกร้านมีลูกค้ากันหมดก็ถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆโอ้ยดูขนมถ้วยฟู น่ารักมาก อุ้ยน่าทานมากๆเลยค่ะ แล้วก็นี่คือโฮหมกปลากรายมีไข่ตุ๋นด้วยแล้วก็มีลาบปลาดุกขนมครก รวมทุกไส้น่ากินสุดๆขนมไทยๆพร้อมกับภาชนะที่ใส่ก็เป็นใบตองน่าทานมากๆเลยค่ะ นี่ขายอะไรเนาะ ร้านนี้อ๋อเป็นยำเป็นต้มจืดเป็นอะไรพวกนี้น่าทานเลยค่ะมีทุกอย่างเลย บรรยากาศ ตลาดนัดยามค่ำคืนของกินหลากหลายมากมายกันเลยทีเดียวค่ะ ของกินของใช้มีครบหมดทุกอย่างเลยค่ะอุ้ยผ่านร้านนี้แล้วน้ำลายสอมะขามอ่อนตะลิงปลิงตะลิงปลิงพร้อมกับน้ำจิ้มมีมะม่วงด้วย เปรี้ยวปากกันไหมคะ สามีเดินอยู่ข้างหน้าค่ะ หนาวมาแล้วนะคะสามารถซื้อเสื้อกันหนาวกันได้ตัวละสี่สิบบาท ราคาตามป้ายเลยนะคะหกสิบ หกสิบ สี่สิบก็มีมีแต่น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ มุมนี้ก็แปดสิบร้อยห้าสิบสามารถเลือกซื้อกันไปได้เลยค่ะ
Sachen gehen ist gut.
อืม มุมนี้ยี่สิบบาทขอดูนิดนึงค่ะ ผักทุกอย่างยี่สิบบาทแล้วก็ใช้คนละครึ่งกันได้ด้วยนะคะ
ปลาไหลญี่ปุ่น
ว้าวจะเอาแบบไหนสามารถเลือกซื้อกันไปได้เลยน่าทานมากๆเลยค่ะ ว้าว ร้านนี้น่าทานมากๆเค้กมีแต่หน้าสวยสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
ยี่สิบแปดอะ
ว้าวน่าทานมากๆเลยค่ะ อืม ว้าว เป็นทับทิมกรอบมะพร้าวกะทินะคะรวมมิตรแล้วก็มีสลิมด้วยนะคะ อ๋อนี่ค่ะโอ้ไส้กรอก สิบบาทสิบบาทสิบบาทโอ้ได้แล้วค่ะ
ซื้อแล้วค่ะสองไม้
ขนมเบื้องอร่อยมากๆเลยค่ะ พร้อมไส้นี้เลย ขอบคุณค่ะ น้ำเต้าหู้ค่ะ อือหือหมูกรอบคนละครึ่งคนละครึ่ง อือหือ น่ากินมากหูยมาดูนี่แกงเผ็ดผัดปลาดุกผัดหมี่ไข่พะโล้ หูยดูร้านนี้ กล้วยทับพร้อมกับน้ำนี่น่าทานมากๆเลยค่ะ โอ้โห หยาดเยิ้มสวยมากๆเลยค่ะ น่าทานสุดๆ เดินลุยกันต่อเลยค่ะ กับบรรยากาศตลาดนัด กลางคืนที่อำเภอปากช่องค่ะ มาดูร้านนี้ น้ำเดือดปุดปุดแกงส้มผักกระเฉดเส้นเล็กค่ะ
Das ist ja okay, wir wissen was kaufen.
โอ้ that is อร่อยอร่อยมากๆเลยค่ะ Was möchtest du haben?
อันนี้อะไรคะ
ทั้งครอบครัว ครับขอให้สุขภาพแข็งแรงทั้งครอบครัวเลยนะครับผม
มาดูเจ้านี้น้ำพริกสารพัดน้ำพริกเลยค่ะ แล้วก็มีผักด้วยนะคะน่าทานสุดๆสุดๆใครอยากกินน้ำพริกรีบมาเลยนะคะ โดยเฉพาะน้ำพริกกะปิแซ่บๆเลยค่ะ
ทันทีเลยกับข้าวเยอะจัด ข้าวขนาดข้าว กระแซวอยู่ตะกี้นะซ้ายขวาดี
สับปะรดแพ็คเท่าไหร่จ๊ะ
สามสิบบาทจ้ะฉ่ำหวานห้วยมุ่นค่ะ
อ๋อ อืมพะเนงโอ้ยอาหารเกือบหมดแล้ว ว้าวขายดีมากๆเลยนี่น้องน้ำแกงคั่วกระดูกหมู เดินกันต่อเลยค่ะ กับบรรยากาศตลาดนัดตอนกลางคืน ที่อำเภอปากช่อง ใครอยู่ใกล้ๆรีบมากันนะคะของกินหลากหลายให้เลือกกันแบบไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรกันเลยค่ะแล้วก็โดยเฉพาะตอนนี้นะคะก็สามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งกันได้แทบจะทุกร้านนะคะที่ ให้เราได้ใช้บริการ รีบมานะคะรีบมาเลยเพราะความอร่อยมันไม่รอใครเลยค่ะ วรุตาไม่อยากจะบอกอยากให้ทุกคนดูกันเองว่ามันแซ่บขนาดไหนใครอยากลดน้ำหนักได้เลยค่ะ นี่เลยมีแต่ของกินแล้วไม่อ้วน
แล้วไปกินน้ำอีก
นี่ไงน้องน้ำอยากเอาไหมลูกอยากกินไหมลูก เอา นี่ขนมบ้าบินลูกเนี่ยขนมบ้าบิน โอ้ยมะพร้าวปอกเปลือก สามีก็หนึ่งถุงลูกสาวก็หลายถุงส่วนคนนี้ถุงเดียวพร้อมกับอีกไม้ในมือโอเคละจ้า ได้คนละไม้สองไม้วรุตาได้ไส้กรอกวุ้นเส้นไม้ละสิบบาท รับประกันความอร่อยแล้วค่ะ สิบบาท สิบบาทสำหรับไส้กรอกวุ้นเส้นเป็นราคาที่ใครๆก็จับต้องได้ค่ะ เตรียมตัวกลับบ้านกันค่ะ เมื่อกี้วรุตากินไส้กรอกพร้อมกับพริกเนี่ยพริกเผ็ดมากๆเลยค่ะ มาที่ตลาดนัดอีกสักรอบหนึ่งค่ะ ก่อนที่จะปิดร้านกัน ไปกันค่ะ คราวนี้กลับบ้านกันจริงๆแล้วค่ะ